แล้วก็มุมด้านขวานะครับ สร้างด้วยจิตรประติมากรรมนะครับสถาปัตย์จิตรประติมากรรม ด้วยไม้นะครับในไม้น่าจะเป็นไม้
เจ้าเว้าไปโลด
ตะเคียนนะน่าจะเป็นไม้ตะเคียนนะครับรอบโบสถ์นะครับ มีทั้งหมด1 2 3 4มี5นะครับ5ซุ้มประตูโบสถ์ครับ5ซุ้มประตูโบสถ์ นะครับเป็นจิตรประติมากรรมที่สวยงามนะครับ ของตำบลเกิ้งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ยอดข้างบนก็จะมีพญานาคครับทุกวัดก็จะมีความลักษณะคล้ายๆกันนะครับสวยงามครับ ช่วยกันสืบทอดพระพุทธศาสนาจะให้ดำรงคู่แผ่นดินไทยให้จนได้นะครับ ใช่เขาบอกแล้วเขาบอก
นี่ค่ะ ประตูข้างหน้า งามค่ะ หน้าต่างเพิ่นก็สวยค่ะ หน้าต่างสวย เย็น เย็นหลายค่ะ นก เสียงนก เจ้ยเจ้าอุ้ยดังกัน นก มาอยู่ เห็นบ่ค่ะ นก นี่ค่ะ นี่บ่อนที่แบบ สงบสุข มีเสียงเจื้อยแจ้วของ นก เฮ็ดให้เฮานี่ จิตใจสบายเด้ค่ะ มีความสงบ มีความแบบสุขใจอิ่มใจนะคะ เฮามาอยู่วัดนี้ เข้าข้างในบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นปิดประตูเอาไว้ เฮาก็ได้ถ่ายแต่อยู่ข้างนอก ป้าก็ยังมือใหม่อยู่เด้อค่ะ ถ่ายยังบ่ทันได้ดีปานใด ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ป้าก็สิพยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ถ่ายให้ดีขึ้น สวยงามขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ประตูหน้าต่างเพิ่น งามค่ะ แต่ละช่องเพิ่นเฮ็ดเป็นขึ้นมา เขาบ่ฮู้จักสิว่าจั่งใด คือจั่งฉัตรขึ้น งามค่ะ สวย สวยหลายค่ะ ขอจบแค่นี้เด้อค่ะ